นายกแถลงใช่ไหมจ๊ะสดใช่ไหมจ๊ะอ่าไปฟังนายกเล่มันตรีค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่สามารถที่จะมาเปิดเผยได้ท่านนายกปัญหามันมค่อนข้างยืดเยื้อถ้าถามตรงๆเลยรอบนี้มันมันจะต้องพังมันไปเลยไหมท่านนายกก็เราจะต้องเอาให้ถึงที่สุดนะครับทางกองทัพเขาก็มีแนวทางในการำดำเนินการแล้วนะครับ เราทําเพื่อรักษาอธิปไตยรักษาเกียรติภูมิแล้วก็รักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนประชาชนคาดหวังให้เหตุการณ์ครั้งนี้มันจบลงนะครับจะเป็นไปอย่างนั้นไหมครับให้มันให,ให้เขาไม่สามารถมาลุกลาหรือโจมตีเราได้อีกนะครับด้วยแสญญานุภาพของกองทัพไทยนะครับเราก็มีความมั่นใจว่า ไม่ควรที่จะมีการโจมตีจากประเทศเพื่อนบ้านใดๆได้ค่านนเขาไดเปิดช่องให้เจรจาหรือป่าครับผมคงไม่ใช่เจรจาแล้วครับถ้าเขาดําเนินการกับเราถึงขนาดนี้นะครับแล้วเราก็ได้ทําการตอบโต้ให้เขาเห็นเที่ยวนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่า การตอบโต้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตอบโต้เพื่อส่งสัญญาแต่แต่เป็นการตอบโต้เพื่อให้เขาเห็นว่าเขาเขาไม่ควรจะเข้ามาคุกคามอธิปไตยของประเทศไทยแล้วนะครับดังนั้นการเจรจาก็คงไม่มีแล้วจากนี้ไปประเทศกัมพูชาก็ต้องทําตามถ้าถ้าจะหยุดสู้หยุดสู้รบกันก็ต้องทําตาม สิ่งที่ประเทศไทยกำหนดในเรื่องของการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเจ็ดจังหวัดอะไรต่างๆตรงนี้เ,นเรียบร้อยดีใช่ไหมครับนายกผมกำชับแล้วก็ได้เรียกประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับให้ดูแลพี่น้องประชายชนที่ต้องอพยพไปยังสูนทักษิงนะครับด้วยมาตรฐานที่สูงสุดเท่าที่เขาจะทําได้ได้ให้ผู้ว่าได้ใช้ผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแจ่ตัวัดได้ใช้ งบประมาณที่ประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับแต่ให้ดำเนินการอย่างเต็มที่ท่านนายกครับถามว่าทางกัมพรชามีการใช้อาวุธนอกพื้นที่เข้ามาในประเทศไทยครับมีความจำเป็นต้องพิจารณาเรื่อง,งของการตอบโต้นอกพืนแดนไทยไหม,มครับก็วันนี้ยังไม่ชัดถึงแล้ว ถ้านาย,ยกครับตอนนี้เหมือนทางสื่อต่างประเทศเขาเหมือนรายงานนไม่แน่แน่แด้วยความพลาดหรือความเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายเขาต้องเชื่อเขาต้องเชื่อ <ใน S 2> ข้อมูลของประเทศไทยครับเพราะประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นในทุกเวทีว่าเรารักสงบอยู่ตลอดเวลาเราเป็นฝ่ายที่ถูกคุกคามถูกกระทำนะครับถูกรุกรานแล้วก็ถูกยั่วยุนะครับ ในทุกๆก,กรณีได้มีการแสดงหลักฐานให้เห็นได้มีการยื่นหนังสือไปยังอ,องค์กรนานาชาตินะครับเรามีความมั่นใจว่าเราได้พิสูจน์และยืนยันแล้วว่าเราไม่ใช่เป็นฝ่ายลุกรานใครแต่เราก็ไม่ยอมให้ใครลุกรานแน่นอนนะครับ ถ้าในยกคการปกป้องอธิปไตยรอบนี้เนี่ยเราทางฝ่ายน,น้องคงสามารถเปิดเผยได้ไหมคะจะใช้เวลากี่วันให้มันเบ็ดเสร็จจบเขามองว่ายิ่งสั้นยิ่งดีแต่ต้องจบก่อเปิดเผยไม่ได้ครับเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีความขัดแย้งและมีการสู้รบกันก็ต้องขอความร่วมมือผู้สื่อข่าวด้วยว่า คำถามเหล่านี้ไม่ควรจะถามเพราะถามปุ๊บมันก็เท่ากับไปสาวไส้ให้กากินไม่เป็นผลดีกับประเทศของเราเราจะรบอย่างไรเราจะอ่ป้องปกป้องอธิป,ป,ป,ปไตยของเราอย่างไรหรือเราต้องการให้มีความพร้อมแค่ไหนเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ต้องให้ต้องต้องถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บรักษาไว้ให้เป็นความลับให้มากที่สุด ท่านนายกับฝ่ายการเมืองในประเทศในคุณยุติก่อนนะจะยืดโน้นยื่นี่อะไรแล้วเป็การเนผมต้องไปถามต้องไปถามคนที่ต้องการจะทำเช่นนั้นมากกว่า,าผมก็ทําหน้าที่ของผมในขณะน,นี้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นําประเทศนะครับเป็นผู้ที่จะต้องรักษาแผ่นดินรักษาอธิปไตยของประเทศไทย ผมก็จะต้องใช้หน้าที่และอำนาจที่ผมมีอยู่ที่จะปกป้องประเทศไทยของเราให้ให้มีความปลอดภัยสูงสุดแล้วก็ให้ไม่ไม่ให้มีใครมาดูหมิ่นเหยียดยามหรือมาก้าวไก่ในเกียรติภูมิในอธิปไตยขอ,ข,อของเราตัวจอยเอ็์เรลชันนี่คือหัวฉีไม่มีแล้วครับจำไม่ได้แล้ว เหตุทารณที่มีผลต่อการสนใจงเดวอาวไม่เกี่ยวครับผมได้ออกคำสั่งให้ข้อสั่งการในฐานะรัฐบาลซึ่งเป็นคำสั่งเป็นข้อสั่งการผ่านกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ใช่เป็นคำสั่งของบุคคลแต่เป็นข้อสั่งการของรัฐบาลที่ทำให้ผู้ปฏิบัติ ก็คือฝ่ายกองทัพได้ฝ่ายกองทัพฝ่ายปกครองนะครับได้ดําเนินการด้วยความมั่นใจนะครับด้วยความสบายใจว่ารัฐบาลให้การสนับสนุนทุกรูปแบบในการที่จะรักษาธิปไตยของประเทศเป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับเเกิดเห็นมาเราได้คุยกับคุณทัม้มแล้วก็คุณอนวาลหรือยังครับท่านไม่คุยครับ S <S> ไม่ไม co mm ่จำเป็นต <con. t od trilogy> ้องแจ้งเขาก่อนอันนี้เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีครับบางคนได้ส่งผลต่อการเจรจาคาดค้านครับไม่กังวลครับอย่างเม่เช้าก็เห็นนะอันวาไดมีการโพสเลยครับตอนนี้มีการมาถายไม่ได้โพสเลยน้าใ่ตาลคอยครับนี่เป็นอะไรอืมอามีมีดีเทล13มีนาคม36นาทีกองทัพภาคที่หนึ่งเปิดฉากตอบโต้เขมร ที่จากกองกําลังบูรพาปฏิบัติการเข้ายึดคืนพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยบริเวณชายแดนสระแก้วคือบ้านหนองจานบ้านหนองแยายแก้วอือไปแล้วสายแก้วเมื่อกี้บอกว่าต่างคนต่างมาต่างคนต่างเครื่องไปแล้ว<อ>ไปแล้ว,วไปแล้วข้าเน <91. S 1> นะอาร์มีมิเรเซอรีฟฟร่ฟอสภาพถ่ายทางอากาศจากโดรนกระสุนควันในพื้นที่ชายแดนสายแก้วขณะที่กองกําลังบูรพากองทัพภาคที่หนึ่งปฏิบัติการเข้ายึดคืนอธิปไตยของไทยในพื้นที่สายแก้วเน่ ควันพุ่งมาแล้วไปแล้วเออไปแล้วเรียบร้อยแล้วบ้านหน้องจานบ้านหนองแยกแก้วนะจ๊ะอืม